โอ้ย สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะฮะ หนาวช่วงนี้หน้าหนาว ก็ วันนี้จะมาสอนท่านผู้ชมเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับใครที่เป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นอยู่นะฮะวันนี้โชคดีมาก ปวดสะโพกไม่ใช่ปวดคอร้าวลงแขนใต้รักแร้นะครับปวดไปข้อศอกปวดไปปลายนิ้วชาเลยอาจจะไม่ปวดปลายนิ้วอาจจะชาครับชาร้อนเผาปล่อยไปไว้นานเข้านานเข้า แขนจะไม่มีแรงครับห้อยเป็นง่อยอย่างเงี้ยแขนข้างในข้างหนึ่งมันจะห้อยเป็นง่อยครับเพราะเลือดไปเลี้ยงน้อยนะครับ ชาโคตรชาแสบร้อนเวลานอนนี่นอนไม่หลับเลยครับนอนแล้วก็จะสะดุ้งตื่นมาเรื่อยเพราะว่ามันชาจนตื่นนะบางคนก็เจ็บจนตื่นนะหาเหลี่ยมนอนอยู่อย่างนั้นเลย คราวนี้มันจะมีผลต่อการใช้ชีวิตนะครับเพราะว่ามันทรมานนะครับปล่อยนานเข้านานเข้าคอจะแข็งนะฮะเหลียวคอไม่ได้เหลียวอย่างนี้ไม่ได้ก้มอย่างนี้ก็ไม่ได้ปวดนะครับเวลาเหลียวต้องเหลียวไปทั้งตัวเลยเนี่ยพวกหมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับ ทรมานนะครับโอ้โหหน้าหนาว โอ้ย ไปลูกไปไปไป น้องหมามากวนผมอีกแล้วไม่เอาไป คราวนี้ท่านผู้ชมก็ ฟังคลิปไปดีๆนะครับแล้วลองดูซิว่าสิ่งที่ผมพูดไปมันตรงกับท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับ ปวดเหมือนนอนตกหมอนนั่นแหละแต่มันไม่หายครับมันไม่หายอ่ะมันนอนตกหมอนมันยังหายใช่ไหมแต่หมอนรองกระดูกคอไม่หายเป็นอยู่อย่างนั้นครับทั้งปีทั้งชาติมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นมันไม่ยอมหายสักทีนะครับก็ไปหาหมอกินยาสารพัดก็ได้แค่บรรเทามันไม่หายนะครับเพราะเราไม่รู้ต้นเหตุของมันนะครับคราวนี้มาดูต้นเหตุของมันทำไมต้องมีอาการปวด คอปวดสะบักร้าวลงแขนปวดใต้รักแร้ปวดข้อศอกจน มือแขนอ่อนล้าอ่อนชาไม่มีแรงนะฮะ มันเกิดจากที่เรานั้นเนี่ยปล่อยให้หมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทครับหมอนรองกระดูกคอนี่แหละมันจะมีหลายข้อมีหมอนรองไว้มันไหลไปครับทับเส้นเลือดเส้นประสาท ทับเส้นเลือดเลือดมันไปเลี้ยงแขนแขนก็จะไม่ค่อยมีแรงอ่อนแรงลงเป็นง่อยไปเรื่อยแล้วก็ชาที่สุดเพราะเลือดไปเลี้ยงแขนน้อยนะครับ ทับเส้นเลือดนะครับพูดผิดว่าวันนี้ทับเส้นเลือดนะครับถ้าทับเส้นประสาทจะมีอาการปวดร้าวทรมานครับ โดยส่วนมากไอ้หมอนตัวนี้มันจะไปทับทั้งสองเส้นทั้งเส้นเลือดทั้งเส้นประสาท ทำให้เรานั้นทั้งชาทั้งปวดทรมานสุดๆแต่ถ้าเรายังปล่อยไว้ไม่รู้สาเหตุต้นตอที่ว่าทำไมมันถึงทำให้เป็นนะ มันจะส่งผลรุนแรงมากขึ้นครับหลังจากเลือดไม่ไปเลี้ยงแขนเลี้ยงนิ้วแล้วนะครับ เลือดยังไม่ขึ้นไปข้างบนอีกเพราะว่าหมอนรองกระดูกกักเส้นเลือดไว้ ทำให้เรามีอาการเลือดไปเลี้ยงสมองน้อยนะครับทำให้มึนงงปวดเบ้าตามึนงงปวดเบ้าตามึนงงปวดเบ้าตาอยู่อย่างนั้น หนักเข้าหนักเข้าปากกระชาพอปากชาทำไงพูดไม่ค่อยชัดน้ำลายจะไหลออกจากข้างปากเรื่อยๆ เพราะเลือดไปเลี้ยงปากน้อยเลือดไปเลี้ยงลิ้นน้อยใช่ไหมเลือดต้องไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกายครับมันถึงจะสมดุล ในเมื่อเลือดไม่ไปเลี้ยงแล้วมันก็จะเกิดอาการอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะครับ บางคนก็หาสาเหตุไม่เจอนะครับ ทับเส้นประสาทด้วยก็อย่างที่บอกครับปวดทรมานโคตรๆ <coughs> นะครับทำยังไงก็ไม่หายสักทีนะครับกินยาฉีดยาไปดึงไปฝังไปเข็มไปเจาะไปทุบไปบิด ไม่หายครับ ได้แค่บรรเทานะ วันนี้ครับผมก็อธิบายมาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะสอนวิธีรักษาให้นะครับแต่คราวนี้ท่านผู้ชมรู้ก่อนต้องรู้ก่อนว่าทำไมมันถึง ไหลออกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทได้นะครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยมันเกิดจากการก้มคอครับ ก้มคอเงี้ย ก้มอย่างเงี้ยนานๆนานแค่ไหนวันหนึ่งประมาณ 2-3 ชั่วโมงติดต่อกันเป็นระยะเวลายาวนานประมาณสัก5 ปีไปถึง7 ปีคุณจะเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นครับ เฮ้ยหนาว แป๊บนึง <coughs> หนาวจริงนะครับ อ่ะอันนี้ เมื่อเรา ก้มคอมากๆเนี่ยหมอนรองกระดูกมันจะปลิ้นออกไปนะครับแล้วเราทำไมต้องก้มคอมากก็มันอยู่ที่ท่านผู้ชมท่านผู้ชมทำงานทำกิจวัตรประจำวันเกี่ยวกับอะไรเช่น ทำงานเกี่ยวกับเย็บปักเย็บผ้า เย็บผ้าเย็บทั้งวันเลยนั่นแหละ สระผมสระทั้งวันเลยตัดผมสระผม นะขายอาหารตามสั่งก้มเนี้ยผัด สับหมู ขายของตามตลาดนัดหรือจะอยู่ใน โอ้ยหนาวเว้ย หรือจะอยู่ใน โรงงานนั่งคัดแยกอะไรทำนู่นทำนี่ก้มคอนานเกิน อันนี้เป็นสาเหตุหลักๆนะครับสาเหตุต่อมาเล่นโทรศัพท์อันนี้โหโคตรเยอะเลย จับโทรศัพท์มาเล่นทั้งวันเล่นโหคอหักคอหัก โทรศัพท์โคตรง่าย ไม่หนำใจไปเล่นในห้องนอนอีกนอนเล่นเนี่ยมืออย่างเงี้ยก็ไม่เห็นเป็นไรนอนเล่นนานเข้านานเข้าเมื่อยมือมือตก อยู่ที่หน้าอกคอก็ต้องหักมองนี้โอ้โหหนักกว่าเดิมอีกคนที่เอาไปเล่นในห้องนอนหนักนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือการกระแทกกับการบิดเป็นได้ภายในครั้งเดียวเลยการกระแทกเช่นหัวไปกระแทกปึ้ง อย่างนี้เลยนะครับ หมอนรองกระดูกคอโดนกระแทกตัวปึ้งขับรถอยู่โดนชนท้ายตึ้ง เนี่ยโดนชนท้ายตึ้งคอก็หักเนี่ยก็กลึกโอ้โหหมอนรองกระดูกคอปิ้นเลย อุบัติเหตุเกิดจากการกระแทกนะครับต้องระมัดระวังนะครับ ต้องระมัดระวังอันสุดท้ายเลยที่ว่าเป็นแบบไม่รู้ตัวจริงๆเลยนะ คือการนอน เฮ้ยการนอนนี่นะใช่ นั่งหลับ นั่งเก้าอี้ชอบนั่งหลับแล้วก็คอพลิกไปข้างนึงครับ อย่างนั่งหลับเงี้ยโหนานด้วยนะนั่งหลับประมาณ 2-3 ชั่วโมงใช่ไหมไม่รอดนั่งหลับบ่อยๆนะนั่งหลับบนโซฟานั่งแล้วคอแหงนนั่งแล้วคอพับลงไปบ้าง โอกาสเป็นโคตรสูงเพราะนั่งหลับ นอนก็คือนอนนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะสอนวิธีนอนด้วยนะครับ เอาละถึงตรงนี้ มา วิธีรักษา ชมเลยสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับก็นี่ เป็นวิธีรักษานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมทำให้ดู ก็ มันจะเป็นการดึงกระดูกคอนะครับนะให้ยืดออกนะครับ ดึงกระดูกคอให้ยืดออกนะครับ เป็นข้อที่ไหล่ก็ดึงไปนะฮะห้อยไป วิธีห้อยก็ ว่าเขามา พันกับอะไรก็ได้ที่มันแน่นหนานะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นอันนี้ก็ได้นะครับเป็นเสาฟุตซองเป็น ราวบันไดบ้านไปอะไรให้มันแข็งแรงนะครับจากนั้นก็ เอามันพันกันนี้ไม่ต้องมัด ก็จับงี้ อันนี้ก้อยขึ้นนะครับจากนั้นก็ไว้ใต้ท้ายทอย นี่ครับไว้ใต้ท้ายทอยเห็นไหมครับ แล้วก็ทำหน้าตรงๆนะครับให้มันเกี่ยวท้ายทอยไปทำหน้าตรงๆนี้ไม่ต้องแหงนก็ได้ครับทำตรงๆนี้นะครับ ทำตรงๆเสร็จปุ๊บก็ย่อเข่าไป เห็นไหมครับย่อเข่าให้มันดึงแรกๆเราอาจจะไม่ต้องยกขาก็ได้ครับแล้วก็ย่อให้มันดึงคอมันยืดก่อนให้แรกๆดึงให้มันยืดครับยืดยืด ดึงให้มันยืดอย่างนี้ครับ อย่ากั้นลมหายใจนะถ้ากั้นลมหายใจจะหน้ามืด ห้ามกั้นลมหายใจนะครับปล่อยลมหายใจยาวๆแล้วก็ดึงลงไปนะครับพอเราดึงได้ระยะหนึ่งแล้วฝึกมาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้ลองทิ้งน้ำหนักลงไปให้หมดเลยในการย่อเข่านะทิ้งน้ำหนักไปเลยครับ1 2 3อย่างนี้ อย่าเก่งนะ ปล่อยตัวธรรมชาติอย่าเก่งนะครับ เพราะถ้าเก่งกระดูกมันจะไม่ลั่นมันจะไม่ยืด เพราะเราเก่งไว้ใช่ไหมผมต้องการให้กระดูกคอมันลั่นใช่ไหม ถ้าเราเก่งไว้ ไม่ดังนะหักก็ไม่ดังแต่ถ้าเราไม่เก่งเราทำตัวสบายๆหายใจลึกๆนะครับแล้วก็ดึงดังเห็นไหมครับ ดังหมดเลยเพราะฉะนั้นอย่าเก่งนะครับ จับไว้นะครับ ไว้ใต้ท้ายทอย หน้าตรงๆนะครับให้มันเกี่ยวหูก็เอามือจับไว้แน่นๆนะครับจากนั้นก็หย่อนเข่าลงไปนะครับ หย่อนเข่าทิ้งน้ำหนักไปทั้งหมดเลยนะครับถ้ารู้สึกไม่ดีก็ยืนขึ้นเท่านั้นเองนะครับอย่ากั้นลมหายใจอย่าเกร็งนะครับก็หย่อนไว้ครับ ครั้งหนึ่งประมาณสัก4วินาทีถึง6วินาทีก็พอไม่ต้องนานหรอกครับนะ ประมาณ4หรือ4วิถึง6วินะครับเพราะว่าถ้านานไปมันจะเจ็บนะครับแล้วก็จะปวดแล้วก็เผลอไปกั้นลมอีกยุ่งอีกนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องนานหรอกครับนะก็ทำไปเรื่อยๆทำบ่อยๆทำจนกว่าจะได้ยินเสียงกระดูกคอดังกรึบ ไม่ดังก็ได้ทำทุกวันเดี๋ยวมันก็จะค่อยดีขึ้นดีขึ้นนะครับคราวนี้มาดูวิธีการ ห้อยขาบ้างนะครับช่วงนี้มันช่วงฤดูหนาวนะผมก็แต่งตัวหน่อยเพราะว่ามันหนาวจริงนะท่านผู้ชม <coughs> เป็นหวัดเลยไหม เอาวิธีห้อยคอเนาะก็ ยกขาวิธียกขา พอเรามั่นใจเราทำจนชินปุ๊บเราลองยกขาดูนะครับมันเกี่ยวไว้อย่างนี้นะครับอย่ากั้นลมหายใจนะครับจากนั้นก็ปล่อยตัวลงไปนะสักพักก็ค่อยยกขาขึ้นครับ1 2 3 อย่าเกร็งนะครับ ประมาณนี้ ประมาณสัก 4-6 วินาทีก็พอนะครับไม่ต้องเยอะนะ เพราะยิ่งเยอะมันก็ ยิ่งปวดนะครับเพราะเราต้องการแค่ กึกเดียวอะ เราต้องการแค่กึกเดียวครับให้กระดูกคอมันยืดปึ๊ดนะมันจะดังกึก มันดังก็จะสบายนะครับมันจะโล่ง นะฮะเราทำทุกวันนะครับทำตอนไหนก็ได้นะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนทำ4เวลาก็ได้อยากหายไวก็ทำเยอะ อยากหายไวก็ทำเยอะเท่านั้นเองถ้าไม่มีเวลาก็ทำเช้ากับเย็นนะไม่มีเวลาเลยจริงๆกับชีวิตทำตอนเย็นอย่างเดียว ผมก็ไม่รู้สิคำว่าไม่มีเวลาของคนเรามัน ไม่เท่ากันนะคนเรามี24ชั่วโมงเท่ากัน แต่บางคนบอกไม่มีเวลาโอ้โหคุณต้องให้ เวลากับร่างกายของคุณเพื่อที่จะรักษานะครับ ก็มีข่าวออกมาเยอะแยะเลยเนาะว่า คนไปนวดไปดึงคอแล้วตายเงี้ยนะมัน <laughs> ไม่จริงนะครับไปดึงคอไม่ได้ตายนะครับ แต่หลังจากดึงไปแล้วเนี่ย คุณไปรักษาเยอะแยะเลยนะ <coughs> ไปดึงซ้ำอีกทั้งที่รู้ว่ามันปวดทรมานไปทำซ้ำอีก มันอันตรายเนาะให้คนอื่นดึงมันอันตรายอยู่แล้วนะครับแต่ให้ถึงกับตายเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นคนดึงคอแล้วตายนะ เพียงมีแต่ไปรักษาแล้วตายไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่นะครับไม่ใช่แน่นอนนะครับ แต่เมื่อดึงแล้วรู้สึกเจ็บเพราะว่าคนอื่นมาดึงให้หยุด เพราะเขาไม่รู้แรง แต่อย่างเงี้ยทำเองรู้แรงรู้ว่าแค่ไหนพอแค่ไหน ทนได้ใช่ไหมเพราะเราทำเองนี่ไม่ได้ใครมาทำแต่ถ้าให้คนมาทำมันดึงเนี่ย มันอันตรายอยู่แล้วนะครับ แต่ถึงก็ตายไหมนะผมว่าไม่น่าจะถึงตายนะ แต่อันตรายจริงนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับอย่าลืมนะฮะ ทำบ่อยๆนะครับหาเหลี่ยมให้เจอให้ได้ ลาไปก่อน นั่นแหละครับวิธีรักษา หายแน่นอนแต่ต้องอดทนนะอดทนสู้กับมันให้ได้ครับรับรองว่าหายนะครับต่อไปเป็นวิธีบำบัด ท่าบำบัดจะมีอยู่ประมาณ5ท่านะครับทำตามนะแล้วจะดีขึ้นนะครับ ยังห้อยคอไม่ได้ทำท่าบำบัดอย่างเดียวก็ได้มันก็ดีขึ้นนะครับ1ท่าที่1นะครับเอียงคอไปด้านใดด้านหนึ่ง เอียงแล้วมันจะปวด เอียงปวดต้องอดทนอย่ากั้นนะอย่าเกร็งอย่ากั้นเอียงไว้ถ้าเอียงไม่ไหวมือช่วยดัน มือช่วยดันให้เอียงไว้ให้ได้30วินาทีหรือ1นาที ให้ได้30วินาทีหรือเลยไป1นาทีก็แล้วแต่ พอนะครับท่าที่1ท่าที่2เอียงอีกด้านหนึ่งกด อย่าเกร็งนะกดให้มันปวดให้มันปวดแถวๆนี้เนี่ย กด30วิก็พอนะครับท่าที่2ไปแล้วท่าที่3ก้มก้มแล้วกด ท่าที่3ให้มันปวดให้ได้ท่าที่4เหงียน เหงียนไม่ไหวมือดัน อย่างกั้นลมหายใจ4ท่านะฮะท่าที่5เอามือแตะจมูก จากนั้นดึงจมูกหลบโดยตัวอยู่กับที่นะตัวอยู่ที่ดึงจมูกหลบ เห็นไหมไม่ใช่ว่าแตะแล้วไปทั้งตัวไม่ใช่แตะแล้วไปแต่หัวแตะปุ๊บเก็บคางเก็บ เหมือนนกหัวขวาน เหมือนนกหัวขวานเหมือนหนังอินเดีย แตะไว้ตัวอยู่กับที่ดึงจมูกหลบ เก็บคอเข้าไปเห็นไหมดึงให้ตรงนี้มันปวดให้ได้นะครับ5ท่าทำให้ท่านผู้ชมนั้นดีขึ้นแน่นอนนะครับ5ท่านี้ทำให้ท่านผู้ชมดีขึ้นแน่นอนนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือท่ารักษาและท่าบำบัด ทำบ่อยๆหายแน่นอนนะครับไม่งั้นจะทรมานปล่อยไปไว้เนี่ยโอ้โห ชีวิตไม่มีความสุขเลยครับในแต่ละวินาทีที่ตื่นขึ้นมา ก็บางทียังไม่ตื่นเลย ตกนรกแล้วปวดแล้วตื่นขึ้นมายิ่งปวดไปใหญ่นะครับเอาละ ท้ายคลิปวิธีนอน อย่านอนแต่หัวอย่าเอาหัวหนุนหมอน ให้หนุนทั้งไหล่ เข้าใจไหม หาหมอนใบใหญ่มาปกตินอนแต่หัวอย่างนี้ใช่ไหมเอาหมอนหนุนหัวอย่างนี้ใช่ไหมใช่ป่ะ แต่คราวนี้เราจะหนุนทั้งไหล่ไปด้วย คือหนุนตั้งแต่ไหล่ขึ้นไป หนุนตั้งแต่ไหล่ขึ้นไป หนุนตั้งแต่ไหล่ อันนี้หัวอันนี้ตัว รวมกันจึ๊ก ให้เป็นกระดูกชิ้นเดียวกันเวลานอนหนุนแต่ไหล่ขึ้นไป อย่าหนุนแต่หัวนะถ้าหนุนแต่หัวหัวจะหลุดขึ้นไปอย่างนี้ปุ๊บ ตัวจะหล่นลงไปอย่างนี้ทำให้กระดูกเยื้อง ปวดมาก ถ้าหนุนแต่หัวเพราะฉะนั้นหัวกับตัวเป็นชิ้นเดียวกันอันนี้ตรงไหล่ใช่ไหมหนุนตั้งแต่ไหล่ขึ้นไปหมอนใบใหญ่ๆ หนุนตั้งแต่หัวไหล่เอาหัวไหล่หนุนหมอนไปด้วยหัวก็หนุนหมอนไปด้วย นอนเฉียงๆนอนเหมือนพวกกรดไหลย้อนนะเขาจะรู้ดีพวกกรดไหลย้อนจะมีหมอนพิเศษ คือหนุนตั้งแต่ไหล่ขึ้นไปนะครับ นี่วิธีนอน ห้ามนอนคว่ำโดยเด็ดขาดอย่านอนคว่ำนะถ้านอนคว่ำนี่เสร็จเลยนะครับทรมานมากเพราะฉะนั้นห้ามนอนคว่ำนะครับนอนตะแคงได้ไหมล่ะได้แต่ทรมานนะ ตอนนอนรู้สึกสบายนะหลับตื่นขึ้นมาโอ้โห สถานนะฮะปวดไปหมดเพราะฉะนั้นเวลานอนตะแคงให้ตัวกับหัวเป็นชิ้นเดียวกันเอาหมอนมาหนุนให้มันระนาบหาระดับให้ได้ ให้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ นี่คือการนอนนะครับ บื้อ ลมก็แรงเหลือเกิน อ่ะก็ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือวิธีรักษานะครับ อย่าลืมนะครับใครชอบรายการสนับสนุนรายการได้นะครับตามที่บัญชีนี้ครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เห็นความสำคัญของช่องนะครับขอบคุณที่ เป็นผู้ให้ ผมก็เป็นผู้ให้ท่านผู้ชมเป็นผู้ให้บ้างสลับกัน นะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมช่วยแชร์นะช่วยแชร์วิดีโอนี้ออกไปเยอะๆนะครับช่วยแชร์หน่อยเพื่ออะไรเพื่อให้คนที่เป็นเขาได้เห็นเขาจะได้ไปทำเขาจะได้หายคุณก็ได้บุญเขาก็ได้บุญนะครับ ร่วมกัน อุ้ย น้ำมูกไหลอ่ะโอ้โหอากาศ สุดยอดอ่ะ เย็นเจี๊ยบนะครับอุตรดิตถ์ ก็ นี่แหละวิธีรักษานะครับขอให้ทุกคนหายนะครับมุ่งมั่นที่จะทำมันนะครับ ฟังคลิปให้ดีอ่านคอมเมนต์ให้เยอะ ไม่มีกำลังใจก็อ่านคอมเมนต์เดี๋ยวก็มีกำลังใจขึ้นมานะครับสู้ต่อไปนะครับแล้วก็คลิปใหม่ที่ลงไปเนี่ยจะเป็นคลิปพลิกชีวิต โอ้โหดีมากใครติดตามผมนะครับ จะเห็นคลิปพลิกชีวิตนะครับโห มันเป็นคลิปที่ดีที่สุดเท่าที่ผม ทำมานะ อาจารย์ผมเป็นผู้บรรยายผมเป็นคนคอย support คอยช่วยอาจารย์เพราะอาจารย์ไม่เก่งในการ ออกกล้องนะครับผมก็มาช่วย ให้ท่านผู้ชมเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เข้าไปชมพลิกชีวิตโอ้โหการเอาลมพิษ ออกจากร่างกายลมพิษมีอยู่2ส่วนนะครับก็คือในกระเพาะกับนอกกระเพาะ ในกระเพาะอาจจะออกง่ายด้วยการกิน อาจจะกินกระชายอาจจะกินขิงอาจจะทำนู่นทำนี่ มันก็ออกมาได้แต่นอกกระเพาะเอาออกยากมีวิธีสอนนะครับ การเอาลมพิษออกจากกายการทำให้สมองอุ่นใครที่เป็นไมเกรน นะเป็น ซึมเศร้าเป็นแพนิค มีวิธีรักษาหายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเข้าไปดูพลิกชีวิตนะ พลิกชีวิต1 2 3 4 5 6ดีมากๆท่านผู้ชมดีมากๆครับกดติดตามไว้แล้วเข้าไปดูนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับจ่าพันธ์วิโรจน์สวัสดีครับ